โอ้ทุกคนดูดิ มันอร่อยมากครับทุกคน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนกันด้วยนะครับผมคือว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผมทุกคน คือว่าผมมาให้ข้าวโคโค่แล้วก็เจ้าตึกนี่เองครับคือเป็นลูกน้องคือว่าเป็นน้องๆที่น่ารักของที่ทำงานเรานี่เองครับผมทุกคน นี่ผมได้ทำการซื้อไก่ซื้อกับข้าวมาให้โคโค่กันเลยนะครับผมทุกคนนี่ไก่ย่างนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสับให้ละเอียดแล้วก็เอาไปคลุกกับข้าวให้พวกเขากินกันนะครับผมทุกคน แล้ววันนี้ผมห่อข้าวมาจากบ้านนะครับผมเพราะว่าผมจะมาทำกับข้าวกินที่ทำงานอีกแล้วครับผมทุกคน มีหมูสับอยู่ในตู้ครับเพราะว่า ลูกพี่ผมจะซื้อเพราะที่ทำงานผมจะ ซื้อหมูมาเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก็ไข่นะครับมาม่าอะไรมีครบทุกอย่างใครจะมาทำอะไรกินก็ได้นะครับผมทุกคน แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาทำ หมูคั่วพริกนะครับผมทุกคนทุกคนผมน่าจะมาทำหมูคั่วพริกนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำกันกินเลยครับแล้วก็ ผมก็จะทอดไข่ด้วยครับเพราะว่ามีไข่ดาวเดี๋ยวเราก็จะทอดไข่ดาวด้วย บอกเลยอร่อยมากแน่นอนนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะทำข้าวกินกันนะครับวันนี้ ที่ทำงานครับผม ยังไงก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับวันอาทิตย์แบบนี้ไปไหนก็ไปพักผ่อนอะไรก็ขับขี่รถอย่างปลอดภัยกันนั้นด้วยนะครับผมทุกคนอย่าประมาทนะครับผมทุกคน นี่นะครับผมไก่ของโคโค่นะครับผมทุกคน เราจะจุดไฟแล้วนะครับผม ว้าว นี่จุดไฟแล้วครับ เราก็เอากระทะวางลงไปเลย โอ้ไฟแรงมากเลยครับทุกคน ไฟโคตรแรงเลย เบาๆหน่อยนี่ เทน้ำมันลงไป โอ้ยเยอะไปเปล่าวะเนี่ย ว้าวทุกคนดูดิ หมูคลุกพริกครับผม พริกคลุกหมูครับผมทุกคนหมูคลุกพริกนี่เองครับผมทุกคน นี่เราทำง่ายๆเราก็ได้กินแล้วครับผม นี่พ่อแล้วเราก็ปรุงเครื่องแค่นั้นแหละเรามีถ้ามีเรามีผักกะเพราอะไรถ้าได้ผักกะเพราเรามาใส่ยิ่งดีมากเลยครับผมทุกคนนี่ เราก็มีผงชูรสมีซอสหน่อยแล้วมีน้ำปลาครับผมทุกคนแค่นี้พอครับผมจบอร่อยด้วยครับผมทุกคน นี่ พอได้แล้วถ้ามีผักอะไรใส่ก็ยิ่งดีครับแต่วันนี้ไม่ได้ผมไม่ได้ไปเก็บผักนะเพราะว่าผักกวางตุ้งของพวกเราผมได้ทำการตัดออกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการปลูกใหม่อีกรอบหนึ่งครับผมทุกคน โอ้โหทุกคนกลิ่นมันขึ้นจมูกมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะใส่เครื่องปรุงครับผมทุกคน ไข่ดาวครับผมทุกคน ว้าวทุกคนดูน่ากินมากมีเยิ้มๆหน่อยครับผมทุกคนดูนี่มีนิดนึงเกือบสุกนะแต่สุกกึ่งดิบนิดนึงทุกคนดูมีเยิ้มๆหน่อยนะ ว้าว ว้าวแล้วก็หมูเน้นๆครับผมหมูคลุกพริกครับผมวันนี้ครับผมทุกคน อื้อหือทุกคนน่ากินมาก ดูไข่ครับผม คนดูไข่ อื้อหือ อื้อหือ อร่อยอ่ะ หมูแค่คลุกๆกับพริก พริกกระเทียมแล้วก็ปรุงเครื่องนิดนึงทุกคนก็อร่อยแล้วอ่ะ แล้วไม่ต้องใส่อะไรเยอะมากนะถ้ามีผักอะไรผมใส่ผักแต่บางทีผมวันนี้ผักไม่มีอ่ะ อื้อหือ มันอร่อยมากครับทุกคน อื้อหือ ทุกคนสามารถไปทำกินกันได้นะครับผม อืม โอ้โหร้อนๆเข้ากันมากเลยครับผมทุกคน อื้อหือ อร่อย อือหือ ง่ายๆแต่อร่อยครับผมทุกคน ทุกคนเอาไปทำกันดูเลยนะครับผมว่าอร่อยแน่เลย อร่อยครับอร่อยแล้วมันง่ายด้วยครับ เราไม่ต้องทำอะไรเยอะมากถ้าเรารีบไง คลุกๆอย่างเดียวครับผม แล้วก็ปรุงเครื่อง โอ้คำบึ้มบึ้มซัมเบ้บอมบอมซัมเบ้ทุกคนดู บึ้มบึ้มซัมเบ้ทุกคนดูคำใหญ่ๆ อือหือบึ้มบึ้มซัมเบ้ อื้อหือ คนดู อือหือ อือหืออร่อยมาก อือหือ อร่อย จริงๆ อร่อยมากครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนนะผมยังไงก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับแล้วก็ ไม่แน่ก็ขับขี่รถอย่างปลอดภัยครับนะครับผม ยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมก็ด้วยครับเดี๋ยวผมลาไปก่อนครับผมทุกคนเดี๋ยวผมลาไปก่อนผมบ๊ายบายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เรารักกันทุกคนด้วยครับลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ